รวมเรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับเจนอส เอาจริงดิ เจโนโกะ เจนอสโลกคู่ขนานของมุราตะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันก่อนนะ คลิปนี้มีเรื่องราวที่คุณไม่รู้เกี่ยวกับเจนอสมากมายเลยทีเดียวครับ ในคลิปนี้เป็นการพูดคุยกันธรรมดานะครับ จะหาสาระหรือข้อมูลที่มันถูกต้องแบบ Official เนี่ยก็คงเป็นคน <laughs> ลิ้นพันกัน ก็คงเป็นไปไม่ได้ ก็เอาเป็นว่ามันเป็นแนวคิดหรือความคิด ซึ่งแนวคิดเหล่านี้มันเกิดขึ้นจากข้อมูลที่อาจารย์มุราตะเคยทำมาแล้วครับ ผมก็งงเหมือนกันว่าเฮ้ยเอาจริงดิ เจโนโกะมีจริง ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมไม่ค่อยสนใจอะไรมากครับ นึกว่าอาจารย์มุราตะนั้นวาดเล่นๆคงไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในตอนล่าสุดหรือตอนหลังๆที่เจนอสเนี่ยหมุนอุ้ยปุ้ยกันไปเลยทีเดียวเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะหรือมีความเป็นไปได้ที่เจโนโกะจะเกิดขึ้น เพราะว่าอาจารย์มุราตะเนี่ยแทบจะทำวันพันแมนโลกคู่ขนานกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเจโนโกะที่ผมเคยคิดว่าคงไม่มีอยู่จริง หรืออาจารย์มุราตะจะไม่วาดเนี่ยอาจจะมีจริงก็ได้ ตรงนี้เป็นข้อสันนิษฐานนะครับ และอีกอย่างหนึ่งในโลกปัจจุบันเป็นโลกที่ยอมรับเพศสภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ที่จะยกเจนอสขึ้นมาเป็นเพศทางเลือกหรืออะไรแบบนี้นะ ผมไม่มั่นใจนะครับถ้าหากอาจารย์จะเขียนลงไป ตรงนี้ก็ไม่ว่าอะไรกัน ส่วนถ้าหากอยู่ในมือของอาจารย์มุราตะแล้วเจนอสจะสวยหรือเปล่า ผมเนี่ยแอบคิดเลยว่าถ้าหากทำเจโนโกะขึ้นมาจริงๆ เจนอสน่าจะสวยกับทัตสึมากิและก็ไซคอร์เลยก็ว่าได้เนี่ยกลายเป็นที่รักของผมอีกคนหนึ่งก็ได้ครับ <laughs> ส่วนน้องฟุบุกิที่รักของผมอีกคนนึงเนี่ยตัวนี้ถือว่าถ้าหากเป็นคนหรือมีคนมาแสดงเนี่ยมันเป็นคนที่มีความสวยที่มันลงตัวที่สุดแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหรือหน้าตาที่จิ้มลิ้มและแอบสวยไปในตัว ตรงนี้ผมก็ยังยกน้องฟุบุกิเป็นที่หนึ่งในใจของผมอยู่เสมอนะครับอาจจะมีไซคอร์สขึ้นมาเล็กน้อยนะแต่ก็ยังไม่นอกใจน้องฟุบุกิมากมายนักนะครับส่วนตัวละครอย่างเจโนโกะที่อาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้เนี่ยถ้าอยู่ในมือของอาจารย์มุราตะอาจารย์เนี่ยวาดผู้หญิงหุ่นสะบึ้มบิ๊บบึ้มอลังการงานสร้างบักแตงโมทุกรอบทุกครั้งไปอย่างอาจารย์มุราตะเนี่ยคงสรรสร้างเจนอสหรือเจโนโกะออกมาได้อย่างสวยงามครับตรงนี้เพื่อนๆคิดเห็นว่าอาจจะมีเจโนโกะขึ้นมาหรืออาจจะเป็นเจนอสร่างใหม่เลย ตรงนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะ ผมบอกแล้วครับว่าผมไม่เคยเชื่ออาจารย์มุราตะเลยว่าจะวาดเจนอสให้กลายเป็นผู้หญิง แต่ก็แอบคิดเล็กน้อยนะกับตอนล่าสุดที่เจนอสเละตุ้มเป๊ะกันเลยทีเดียว ช่วงนี้อาจารย์มุราตะเนี่ยเหมือนกับอะไรดนจิตดนใจวาดวันพันแมนที่รู้สึกว่ามัน peak เหลือเกิน ถ้าจะ peak อีกครั้งหนึ่งโดยที่มีเจโนโกะขึ้นมาก็ไม่แปลกครับตอนนี้นะไม่น่าจะแปลกแล้วแต่ก่อนหน้านี้ผมไม่เคยคิดว่าจะมีเจโนโกะขึ้นมาจริงๆ แต่อาจารย์มุราตะก็วาดใน stream ให้พวกเราได้เห็นแล้วครับว่ารูปร่างหน้าตาของเจโนโกะเป็นอย่างไร ตรงนี้อ้างอิงมาจากของจริงนะ คืออธิบายยังไงอ่ะเป็นของจริงที่อาจารย์วาดเล่นๆนะครับแถมในช่วงการ stream อาจารย์มุราตะก็ยังวาดเจนอสซินเดอเรลล่าที่สวยงามน่ารัก แล้วก็มีไซตามะเป็นเจ้าชายแล้วก็พูดว่าฉันมีงานอดิเรกเป็นเจ้าชายนะส่วนทัตสึมากิก็รับบทเป็นแม่เลี้ยงนะครับของใครไม่รู้ล่ะไม่ ดูไม่ออก ส่วนโซนิกและน้องฟุบุกิก็รับบทเป็นพี่เลี้ยงส่วนดรคูเซโนะเนี่ยก็รับบทเป็นแม่เทพเจ้าเป็นนางฟ้าอะไรประมาณนี้คือ stream พูดคุยไปด้วยแล้วก็วาดรูปเล่นๆไปด้วยมันก็กลายเป็นเรื่องราวแม่คนเก่งเนี่ยวาดเรื่องราวแค่การ stream เพียงไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยก็วาดเรื่องราวออกมาได้ช็อตหนึ่งเลยทีเดียวนะอ่ะก็จบไปครับสำหรับเจนอสที่เป็นร่างผู้หญิงหรือเจนอสเวอร์ชั่นของผู้หญิงสวยน่ารักอลังการงานสร้างบิ๊กบึ้มบักแตงโมคราวนี้ก็มีเรื่องราวที่เพื่อนหลายคนนั้นอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับเจนอสนะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นนี้สำหรับโลกในวันพันแมนเจนอสเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่แฟนคลับหลายๆคนนั้นชื่นชอบอยู่ในลำดับที่ 4 เลยครับอาจารย์มูราตะพยายามสร้างชุดของเจนอสมาจากแจ็คเก็ตของเคนนิระจากเรื่องอากิระแล้วก็รูปร่างหน้าตาเนี่ยมาจากทัตสึโอะก็จากเรื่องเดียวกันเนี่ยแหละครับแต่ดูเหมือนว่าอาจารย์มูราตะวาดเจนอสออกมาและหน้าตาจะหล่อกว่ามากเลยทีเดียวนะดีที่ไม่เหมือนต้นฉบับเลยทีเดียวนะครับแม่ก็คือลักษณะคล้ายๆกับว่าเป็นแบบร่างนะหรือว่ามีรูปแบบที่เป็นโมเดลให้อะไรประมาณนี้นะครับไม่ใช่ว่าเหมือนไปเลยสิ่งที่เจนอสชื่นชอบมากที่สุดนั่นก็คือคำสอนของไซตามะความจริงเรียกว่าคำสอนได้หรือเปล่าไม่มั่นใจไซตามะพูดลอยๆอะไรไปเจนอสก็รู้สึกว่าว้าวอาจารย์สอนแล้วอะไรประมาณนี้ก็จะจดหรือเอาสมุดมาจดตึ๊ดๆๆๆให้รู้ว่าได้จดคำสอนของอาจารย์คำสอนที่มีค่าสุดๆของเจนอสนั่นเองครับและสิ่งที่เจนอสชื่นชอบอีกอย่างหนึ่งนั่นคือปลาซาดีนที่ทาน้ำมันสิ่งที่เจนอสไม่ชอบนั่นก็คือคนที่มาดูถูกอาจารย์ไซตามะและคนที่มาพูดเกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ซับซ้อนของตัวเองนั่นเองครับยกเว้นอาจารย์ไซตามะนะตรงนี้เจนอสไม่ว่าอะไรเจนอสมีงานอดิเรกเกี่ยวกับการท่องอินเทอร์เน็ตการอ่านหนังสือและการเขียนไดอารี่ตัวของจีนอสเองกลายเป็นฮีโร่คลาส S ในรอบ1ปีส่วนคนก่อนหน้าเจนอสก็จะเป็นกระบองเหล็กนะครับที่เลื่อนขั้นเป็นฮีโร่คลาส S ตามปกตินั่นเองใน1ปีก่อนหน้านี้ครับจีนอสเนี่ยเป็นชื่อจริงๆนะครับส่วนชื่อที่เป็นฉายาอสูรไซบอร์กมาจากการตั้งจากความดุดันจากความบ้าเลือดบ้าระห่ำในการต่อสู้กับมนุษย์ประหลาดไม่ว่าภัยพิบัติระดับใดก็ตามจีนอสไม่กลัวก็เลยได้ชื่ออสูรไซบอร์กมาครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยผมอยากให้เจนอสกลัวเอามากๆนะครับกลัวมนุษย์ประหลาดบ้างไม่งั้นจะกลายเป็นกระสอบทรายทุกรอบไปจีนอสเนี่ยรู้นะครับว่าภัยพิบัติระดับไหนแต่ด้วยจิตใจของตัวเองเนี่ยพร้อม fight แล้วก็พร้อมกลายเป็นกระสอบทรายทุกรอบเลยทีเดียวครับในตัวของเจนอสเป็นมนุษย์ดัดแปลงมีส่วนที่เป็นมนุษย์และก็ส่วนที่เป็นหุ่นยนต์เจนอสเนี่ยไม่มีน้ำตาแล้วนะครับส่วนน้ำตาที่ไหลลินออกมาจากตัวของเจนอสเนี่ยจะเป็นน้ำตาที่ออกมาจากน้ำมันนะครับอันนี้อาจารย์วันเป็นคนยืนยันถ้าจะเรียกสั้นๆว่าน้ำตาเทียมได้ไหมน่าจะได้อะเนาะทุกส่วนของตัวของเจนอสเนี่ยกลายเป็นหุ่นยนต์ทั้งหมดแล้วนะครับยกเว้นสมองและตัวของเจนอสสามารถกินอาหารและรับรู้รสชาติได้จากนวัตกรรมของดรคูเซโนะครับผมตรงนี้ก็สามารถเพลิดเพลินกับการกินได้เลยรูปร่างหน้าตาของเจนอสเนี่ยจะถูกเปลี่ยนแปลงไปตามอายุของเจนอสนะครับน่าจะเป็นการดัดแปลงให้เข้ากับอายุของตัวของเจนอสเองปัจจุบันก็19ปีครับเจนอสสามารถหลับได้เหมือนคนทั่วไป จากโหมด sleep คอมพิวเตอร์ชัดๆเลย วิธีการอาบน้ำของเจนอสด้วยความที่เจนอสกลายเป็นหุ่นยนต์แล้วก็สามารถใช้ฝักบัวแรงดันสูง หรืออุปกรณ์ล้างรถที่พวกเรารู้จักกันเนี่ยแหละครับในการฉีดล้างร่างกายของเจนอสอีกหนึ่งประเด็นนั่นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับเจนอสและก็โซนิกที่กำลังต่อสู้กันผลสรุปหรือบทสรุปจะเป็นอย่างไรอาจารย์วันยืนยันแล้วนะครับว่าเสมอกัน และสิ่งที่พีคที่สุดอย่างหนึ่งของตัวของเจนอสนั่นก็คืออาวุธที่ติดอยู่ตามร่างกายของเจนอสถ้าหากไม่ได้ต่อสู้ก็สามารถปรับเปลี่ยนให้เป็นเครื่องมือเครื่องใช้อุปกรณ์ในการดูแลรักษาความสะอาดบ้านได้ เป็นแม่บ้านของไซตามะได้อย่างครบถ้วนอย่างดีงามเลยทีเดียวคำว่าชื่ออสูรไซบอร์กนี้หายไปเลยครับเมื่ออยู่ที่บ้านของอาจารย์ไซตามะก็กลายเป็นแม่บ้านเฉยเลย สมุดไดอารี่ของเจนอสส่วนใหญ่ก็จะจดคำพูดที่ดีของไซตามะซึ่งมันดีหรือเปล่ามันมีหรือเปล่าตรงนี้ผมไม่มั่นใจนะครับเพื่อนๆก็บอกผมด้วย และตัวของจีนอสก็จะชอบวาดรูปไดอารี่ของที่จดบันทึกนั่นแหละโอ้จะมีทำไมเนี่ยเป็นหุ่นยนต์ แต่ก็เอาเป็นว่าตัวของเจนอสก็จะหยิบสมุดเล่มนี้มาขีดขีดเขียนเขียนหรือนำมาทบทวนหลายๆรอบครับแถมจะมีบันทึกที่ไม่เกี่ยวข้องกับหลักปรัชญาหรือหลักแนวทางที่จะทำให้จีนอสแข็งแกร่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น วิธีการแขวนผ้ายกตัวอย่างเช่น วิธีการทำความสะอาดอะไรแบบนี้นะ ไม่รู้จะจดไว้ทำไม และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับตัวของเจนอสในส่วนของประวัติเจนอสเนี่ยในช่องผมก็ทำไปแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ไปตามดูกันได้เลยนะ ให้กำลังใจกันด้วยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะ ตรงนี้ก็ต้องการกำลังใจในการสู้ชีวิต เสียงของผมเนี่ยต้องสู้ชีวิต และตัวของเพื่อนๆก็ต้องสู้ชีวิตในการกดไลค์ให้กับผมด้วยเช่นเดียวกันนะ ส่วนในคลิปนี้ก็ร่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับ TAR Sport คลิปนี้มาพูดกันแบบชิวๆชิวๆมีสาระหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย ผมก็ยังงงอยู่ เอาเป็นว่าร่ำลากันครับ สวัสดีครับ